สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆของ Dear ETIHAD Channel ทุกคนนะครับ วันนี้มีประเด็นมาฝากแล้วครับซึ่งเป็นประเด็นของเรื่องแบ็กซ้ายนะครับ หลังจากที่มีข่าวว่าทางเชลซีครับได้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับทางมาร์คคูริยาเรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นก็ทำให้ทาง ซิตี้เรานะครับก็จำเป็นที่ต้องเล็งหาแบ็กซ้ายตัวใหม่นะครับ ซึ่งวันนี้ครับมีบทความครับจากทางแฮร์รี่วินเทอร์จาก Sport Bible ครับพูดถึงตัวเลือกแบ็กซ้ายตัวใหม่ครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาฝากกันนะครับ จากก่อนหน้านี้ครับที่ซิตี้ใกล้จะได้ตัวทางมาร์คคูคูเรียอยู่มาลอมมาล่อครับ แต่สุดท้ายซิตี้ไม่พร้อมทุ่ม ตามราคาที่ทางไบรตันปักป้ายไว้ที่มันแพงแบบโอเวอร์นะครับทำให้ทาง ทั้งสองฝ่ายครับก็ต้องยุติการเจรจาไป ก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งมีสื่อครับหลายคนก็ออกมารายงานว่าซิตี้กำลังนะครับเล็งหาแบ็กซ้ายที่อยู่ใน list รายชื่อนะครับมีชื่อของทาง บอนาโซซาของสตุตการ์ดครับอเล็กกิมโดของเบนฟิก้ารวมไปถึงทางราฟาเอลเกโรโดครับก็อยู่ในรายชื่อที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเตรียมตัวที่จะไล่ล่านะครับเพื่อที่จะมาทดแทน ดีลที่ล้มเหลวของทางมาร์คคูคูริยานะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มลุยกันเลยนะครับผม แฮร์รี่วินเทอร์บอกว่าก่อนหน้านี้ครับมีการพูดถึงอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับการไล่ล่าแบ็กซ้ายคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างทางมาร์คคูคูริยาครับแชมป์พรีเมียร์ลีกครับที่เพิ่งพ่ายแพ้ในเกม FA Community Shield เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับกำลัง มองหาการเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมของพวกเขาต่อไปนะครับก่อนที่ฤดูกาลใหม่จะเริ่มต้นขึ้นครับซึ่งก็จะเริ่มในสัปดาห์หน้านี้นะครับทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาครับก็คว้าตัวทางเออร์ลิงฮาแลนด์ครับคาวินฟิลิปฮูเลียนอัลเลสและสเตฟานออติก้าเข้ามาครับกุนซือชาวคาตาลันครับได้รับการยกเครื่องทีมครั้งใหญ่ครับหลังจากที่คว้าแชมป์สมัยที่ 4 มาได้ครับด้วยการปล่อยฟาเนนโย กราเบรียลเชซุส ราฮิมสเตอร์ลิงและโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับการปล่อยโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกออกไปครับทำให้กองเชียร์นั้นถึงกับเลิกคิ้วเลยนะครับดูเหมือนว่าสโมสรจะ เริ่มฤดูกาลใหม่โดยที่ยังไม่มีคนมาแทนที่ของเขานะครับก่อนหน้านี้ครับทางมาร์ค คูคูเรยาครับก็ตกเป็นข่าวอย่างต่อเนื่องกับทีมสกายบลูนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ว่าเจ้าตัวจะขอขึ้นบัญชีย้ายทีมเรียบร้อยแล้วแต่ความหวังเขาครับที่จะย้ายไปกับทางเอทิฮัดสเตเดียมครับถูกขัดขวางโดยป้ายราคาที่50ล้านปอนด์ของนกนางนวลที่ตั้ง ราคาไว้นะครับเนื่องจากค่าตัวที่ทางไบรตันตั้ง ไว้อย่างสูงลิบครับของทางมาร์ค กูคูเรย่าทำให้โอกาสในการย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นริบหรี่ลงเรื่อยๆครับทำให้ซิตี้ครับอาจถูกบังคับครับให้มองหาการเซ็นสัญญาแบ็กซ้ายสำรองครับก่อนที่หน้าต่างฤดูร้อนนี้จะปิดตัวลงนะครับแบ็กซ้ายคือตำแหน่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องครับสำหรับทีมของทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาตั้งแต่ที่ผู้จัดการทีมชาวคาตาลันครับเข้าร่วมทีมเมื่อปี 2016 ครับมีการเซ็นสัญญากับแบ็กซ้ายธรรมชาติเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นครับทำให้ต้องหมุนเวียนผู้เล่นในตำแหน่งอื่นๆครับมาเล่นอย่างทางฟาเบียนเดลครับอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกอเมริกลาป็อกนาธานอาเก้และคนล่าสุดครับที่ลงเล่นในตำแหน่งก็คือทาง เจากันเซโลครับต่างก็ต้องมาปักหลักครับมาช่วยงานในตำแหน่งแบ็กซ้ายซึ่งทั้งนี้ก่อนในนี้ที่พวกเขาเซ็นสัญญาเข้ามาคือพวกเขาไม่ใช่มาเล่นในตำแหน่งนี้นะครับ ซัมเมอร์นี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตกเป็นข่าวอย่างหนักกับทางคูกูริยาแบ็กซ้ายของไบรตันที่สร้างความประทับใจฤดูกาลแรกของเขาที่ชายฝั่งตอนใต้นะครับด้วยความปรารถนาในความเรียกร้องของเขาที่จะเล่นให้กับทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่เอติฮัดสเตเดียมและความต้องการของซิตี้ในการมองหาแบ็กซ้ายธรรมชาติดูเหมือนว่าจะเป็นเพียงแค่ความฝันนะครับเมื่อทั้งสองสโมสรไม่สามารถตกลงค่าตัวได้ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้ข้อตกลงนั้นต้องหยุดชะงักไปในที่สุดนะครับ การตัดสินใจของสกายบลูครับที่จะไม่ไล่ล่าตามแบ็กซ้ายวัย 24 ปีรายนี้เปิดโอกาสให้กับทางเชลซีครับโดยสโมสรในลอนดอนยินดีที่จะเปย์หนักให้กับทางนกนางนวลครับที่ 50 ล้านปอนด์นะครับ ทำให้ตอนนี้ครับซิตี้ต้องถูกบังคับให้เปลี่ยนไปใช้ทางเลือกอื่นนะครับจากที่ทางฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับรายงานว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกครับได้มีการยื่นข้อเสนอนะครับให้กับแบ็กซ้ายหลายคนครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ตามรายงานของโรมาโน่ครับซิตี้ได้ยื่นข้อเสนอไปหาทั้งอเล็กกิมันโดของเบนฟิก้าครับราฟาเอลเกเรโรของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และโบนาโซซ่าของมาขาวสตุตการ์ดครับโรมาโน่บอกว่าตามลำดับขั้นตอนของซิตี้ครับเมื่อพวกเขาไม่สามารถสู้ราคากับเป้าหมายหลักได้ก็จะเริ่มมองหาคนอื่นๆที่อยู่ในลิสต์รายชื่อของพวกเขานะครับ อย่างไรก็ตามครับแบ็กซ้ายถือเป็นเรื่องแปลกสำหรับสโมสรในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามีรายงานอย่างวงกว้างครับบอกว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาและผู้มีอำนาจตัดสินใจของสโมสรจริงๆมีความกระตือรือร้นครับในการเฟ้นหาแบ็กซ้ายอยู่หลายครั้งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาแต่ไม่เคยจริงจังและตัดสินใจที่จะยึดติดกับตัวเลือกที่มีอยู่ในสโมสรนะครับดังนั้นครับการจากไปของโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกครับที่ย้ายอยู่กับทางอาร์เซนอลครับทำให้ทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับต้องเผชิญกับสัปดาห์แรกของฤดูกาลใหม่โดยที่มีฟูลแบ็กที่เป็นตัวหลักเหลือเพียงแค่2คนครับก็คือทางคายวอลเกอร์แล้วก็จอกันเซโลนั่นเองนะครับ สำหรับทีมที่มีความทะเยอทะยานที่จะลงแข่งขันในหลากหลายรายการจะเป็นต้องมีขาที่สดใหม่บนปีกนะครับก็หมายถึงว่าจะเป็นต้องมีฟูลแบ็กครับที่จะคอย support ในการลิงก์เล่นกับทาง ตัวปีกครับตัวริมเส้นของเรานะครับ ซึ่งณตอนนี้ครับยังไม่มีความชัดเจนว่าจะเป็นนักเตะคนไหนครับที่จะเข้ามาเติมเต็มในบทบาทตรงนี้นะครับที่เราพูดถึงกันนี่นะครับก็คือที่มีอยู่ใน list รายชื่อ 3 คนก็คือทางอเล็กกิมันโดนะครับของทางเบนฟิก้าโบนาโซซ่านะครับของสตุตการ์ดแล้วก็คนล่าสุดครับก็คือทางราฟาเอลเกเรโรครับ คู่หูอีกฝั่งหนึ่งของทางเจากันเซโลในทีมชาติโปรตุเกสนั่นเองนะครับ2ใน 3 คนนี้ถือว่าเป็น ฟูลแบ็ก ทางซ้ายระดับท็อปของบุนเดสลีกานะครับแล้วก็อีกหนึ่งคนก็คือทางกิมันโดก็ถือว่าเป็นตัวท็อปนะครับในตำแหน่งแบ็กซ้ายในลีกโปรตุเกสอยู่แล้วนะครับซึ่งถือว่าก็เป็นสมเหตุสมผลหลังจากที่ พลาดดีลของทาง มาร์ค คูคูเรย่าไปครับซิตี้ก็จำเป็นที่ต้องมองหาเป้าหมายใหม่นะครับสำหรับทางกิมันโดครับไม่ใช่มีแค่เพียงซิตี้นะครับที่ให้ความสนใจนักเตะรายนี้ครับรวมถึงทางปืนใหญ่อาร์เซนอลเองก็กำลังจับจ้องดาวเตะวัย 26 ปีรายนี้เหมือนกันนะครับสำหรับทางอเล็กกิมิโดนะครับ คราวนี้ครับเรามาพูดถึงจุดเด่นจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนนะครับของ 3 นักเตะที่ซิตี้มีข่าวนะครับก็คือทางอเล็กกิมิโดโบนาโซซาและก็ราฟาเอลเกเรโดครับวัดกันแบบปอนต่อปอนครับในผลงานในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาว่าทั้ง 3 คนครับมีผลงานกับต้นสังกัดเป็นยังไงบ้างนะครับมันเริ่มกันที่อเล็กกิมิโดครับแบ็กซ้ายของเบนฟิก้าครับซึ่งเป็นสัญชาติสเปนครับแต่นักเตะรายนี้ก็ยังไม่ติดทีมชาติสเปนครับนักเตะวัย 26 ปีครับมีความสูงที่ 171 เซนติเมตรครับแล้วก็ยังมีสัญญาครับเหลือกับทางเบนฟิก้าครับแค่ 1 ปีเท่านั้นครับ ตามป้ายราคาใน Transfer Market ครับอยู่ที่ 20 ล้านปอนด์ครับจุดเด่นของทางกิมิโดก็คือเรื่องเกมรับครับที่มีความว่องไวครับแล้วก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าครับในการเคลียร์ลูกหรือว่าการ tackle ได้ยอดเยี่ยมมากนะสำหรับทางกิมิโดครับ รวมถึงเรื่องทักษะการเอาตัวรอดครับนักเตะรายนี้ถือว่าไม่เป็นสองรองใครครับในลีกของโปรตุเกสนะครับ และอีกหนึ่งจุดครับที่เป็นจุดแข็งของทางกิมิโดคือเรื่องฟรีคิกครับที่เป็น ไม้ตายของดาวเตะรายนี้นะครับส่วนจุดอ่อนครับที่อาจจะดูเป็นข้อเสียเปรียบของดาวเตะรายนี้ก็คือเรื่องความสูงครับที่เจ้าตัวอาจจะไม่ได้สูงมากครับตัวเล็กครับก็คือ 171 เซนติเมตรเท่านั้นนะครับเจ้าตัวครับสามารถยืนได้ทั้งฟูลแบ็กแล้วก็มิดฟิลด์ฝั่งซ้ายนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ ผลงานครับในซีซั่นที่ผ่านมาครับ47 นัดครับทำไป 6 ประตูกับ 9 แอสซิสต์นะครับ ซึ่งเจ้าตัวเองก็ลงเล่นในตำแหน่ง กลางนะครับ ตัวฝั่งซ้ายครับ 25 นัดครับแล้วก็ลงเล่นฟูลแบ็กนะครับก็คือแบ็กซ้ายนะครับ 23 นัดครับในซีซั่นที่ผ่านมานี่เองนะครับสำหรับทางกิมิโดนะครับ คนที่ 2 ครับก็คือทางบอนาโซซ่าครับแบ็กซ้ายทีมชาติโครเอเชียครับก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ทางลีดยูไนเต็ดนะครับก็ให้ความสนใจเช่นกันนะครับนักเตะวัย 24 ปีครับเจ้าของความสูง 187 เซนติเมตรนะครับมีสัญญาเหลือกับทางสตุตการ์ดอีก 3 ปีนะครับก็คือมีสัญญาถึงปี 2025 นั่นเองครับ ค่าตัวอยู่ใน Transfer Market ครับอยู่ที่ 23 ล้านปอนด์นะครับ แน่นอนครับจุดเด่นของทางโบนาโซซ่าครับก็คือเรื่องการครอสบอลที่แม่นยำของเจ้าตัวนะครับใน 2-3 ฤดูกาลที่ผ่านมาครับเจ้าตัวก็ทำแอสซิสต์ถือว่าติดระดับ top 3 ของบุนเดสลีกาเลยครับก็คือในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับถือว่ามีผลงานในการแอสซิสต์โดดเด่นมากๆนะครับรวมถึงการเชื่อมเกมในแดนกลางครับที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งครับที่ทางซิตี้ต้องการนะครับเรื่องในตำไอ้นักเตะแบ็กซ้ายครับที่สามารถเชื่อมเกมในแดนกลางครับสามารถเล่นร่วมกับแดนกลางของซิตี้ได้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นนะครับที่เข้ากับสไตล์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ทางโบนาโซซ่าครับนอกจากจะเล่น แบ็กซ้ายนะครับเขายังสามารถเล่น ทางปีกซ้ายนะครับปีกซ้ายได้ด้วยนะครับ แต่จุดอ่อนของทางโซซ่าก็คือเรื่องเกมรับครับที่อาจจะไม่ใช่เป็นนักเตะที่มีความเร็วนะครับเหมือนพวกแบ็กซ้ายที่ตัวเล็กและตัวจี๊ดนะครับเพราะเขาเรื่องสรีระที่สูงใหญ่นะครับทำให้เรื่องการเคลื่อนไหวแล้วก็ความคล่องตัวครับอาจจะน้อยกว่าพวกนักเตะที่มีรูปร่างเล็กนะครับผลงานในฤดูกาลที่ผ่านมาครับโบนาโซซ่าครับลงเล่นไป 30 นัดนะครับทำไป 2 ประตูกับ 9 แอสซิสต์ครับถือว่าเป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายจอมแอสซิสต์เลยนะครับ ตำแหน่งในการยืนครับเมื่อซีซั่นที่แล้วครับลงเล่นกลางกาบซ้ายครับ 19 นัดครับแล้วก็ลงเล่นแบ็กซ้ายอีก 10 นัดครับนี่ก็คือผลงานของทางโบนาโซซ่ากับสตุตการ์ดในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ คนที่ 3 ครับเป็นทางราฟาเอลเกเรโรครับแบ็กซ้ายของทางโบรุเซียดอร์ทมุนด์ครับ ดาวเตะวัย 28 ปีครับเจ้าของความสูง 170 เซนติเมตรครับซึ่งเป็นนักเตะทีมชาติโปรตุเกสครับอาจจะไม่ค่อยสูงมากครับสัญญาของทางเกเรโรครับเหลือแค่ปีเดียวครับกับทางดอร์ทมุนด์นะครับแล้วก็ค่าตัวใน Transfer Market ครับอยู่ที่ 25 ล้านปอนด์นะครับจุดเด่นของทางเกเรโรครับก็คือเรื่องการทำประตูนะครับถือว่าเป็นแบ็กซ้ายที่ เติมขึ้นไปทำประตูได้บ่อยครั้งนะครับแล้วก็สามารถยิงลูกจากเสาสองครับได้อย่างเฉียบคมเลยครับดาวเตะรายนี้ครับการเติมเกมรุกครับถือว่าชาญฉลาดมากครับแล้วก็เชื่อมเกมแดนกลางได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับทักษะเรื่องการเอาตัวรอดครับไม่ต้องสงสัยครับกับฝีเท้าของทางราฟาเอลเกเรโรนะครับจุดอ่อนครับก็คือเรื่องเกมรับครับที่เจ้าตัวมักจะเติมเกมสูงครับบ่อยครั้งก็อาจจะมีพื้นที่นะครับ ที่ทำให้คู่ต่อสู้ครับสามารถโต้กลับมาได้นะครับแล้วก็เจ้าตัวครับสามารถยืนได้ทั้งฟูลแบ็กครับรวมถึงเล่นกองกลางนะครับแล้วก็สามารถขึ้นไปเป็นตัวรุกนะครับ3ตัวบนได้เหมือนกันนะครับสำหรับทางราฟาเอลเกเรโรนะครับผลงานในฤดูกาลที่ผ่านมาครับ 28 นัดครับทำไป 5 ประตูกับ 4 แอสซิสต์นะครับถือว่านี่คือหนึ่งในตัวประสบการณ์ของทางดอร์ทมุนด์เลยครับและเป็นตัวหลักมาหลายปีแล้วนะครับเจ้าตัวลงเล่นกับดอร์ทมุนด์ไป 187 นัดเขาทำไป 32 ประตูกับ 37 แอสซิสต์ครับ ดูตรงนี้นะครับ เรื่องประตูและแอสซิสต์ถือว่าโดดเด่นมากครับสำหรับนักเตะรายนี้นะครับ ส่วนซีซั่นที่ผ่านมาครับ การลงตำแหน่งที่ลงสนามของทางเกเรโรครับมีทั้งลงเล่นในกลางกราบซ้ายนะครับ 6 นัดครับแล้วก็ลงเล่นเป็นแบ็กซ้ายอีก 21 นัดครับก็คือนี่คือผลงานของทางราฟาเอลเกเรโรครับอีกหนึ่งแบ็กซ้ายครับที่ซิตี้กำลังเล็งเช่นกันนะครับจริงๆยังมีอีกหนึ่งคนครับก็คือทางลายานเอ็นนูรินะครับของทางวูฟแฮมตันครับก็มีรายงานมาจากทางโจนาธานสมิธครับก็เป็นสายข่าวของซิตี้จากทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวครับ ซึ่งทั้ง 3 คนนี้ครับก็มี สายข่าวครับรายงานมาหมดแล้วนะครับก็ทางโซซ่ากับกิมิโดก็มีรายงานมาจากทาง ESNP นะครับแล้วก็ลาเฟลเกโรครับก็ล่าสุดก็เป็นทางพอบารัตจาก The Atlantic UK นะครับแล้วก็ล่าสุดก็เป็นทางโรมาโน่ครับก็บอก confirm เลยว่าซิตี้ครับก็ให้ความสนใจกับ 3 นักเตะนะครับแบ็กซ้ายทั้ง 3 คนนะครับที่จะมาเป็น choice ในตำแหน่งแบ็กซ้ายครับหลังจากที่ทางซิตี้นะครับพลาดดีลของทางมาร์คคูคูริยาแล้วนะครับซึ่งข่าวล่าสุดครับมีรายงานจากทางฟาบริซิโอโรมาโน่บอกว่าทางเชลซีครับก็ได้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับทางมาร์คคูคูริยาเรียบร้อยแล้วครับก็คือ personal term ครับคือเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับก็คือวันนี้ครับก็จะทางเชลซีกับทางไบรตันครับก็จะมีการเจรจากันนะครับเพื่อที่จะปิดดีลนี้นะครับถือว่าตอนนี้ก็ คูคูริยากับทางเชลซีก็น่าจะ 95% แล้วครับเหลือแค่ทาง เชลซีกับไบรตันครับ ตกลงค่าตัวของทางมาร์คคูคูริยาแล้วก็ ปิดดีลนะครับก็น่าจะจบแล้วนะครับซิตี้ของเราครับคงไม่กลับไปนะครับที่จะยื่นในราคาตามที่ไบรตัน ต้องการแล้วนะครับเพราะว่าซิตี้ก็บอกว่าพวกเขาพร้อมสู้แค่ 40 ล้านปอนด์ในเมื่อทางไบรตันครับไม่พอใจครับใน ข้อเสนอที่ทางซิตี้ยื่นมา การเจรจาของทั้ง 2 ฝ่ายครับนั่นก็ถือว่าต้องจบลงครับแล้วก็เป็นโอกาสของเชลซีครับที่กำลังจะได้ตัวแบ็กซ้ายรายนี้ไปร่วมทีมนะครับสำหรับทางมาร์คคูเรียตรงนี้ก็ไม่เป็นไรครับซิตี้เราก็ยังมีอีก 3-4 นักเตะนะครับที่เป็นแบ็กซ้ายที่ฝีเท้าดีเหมือนกันนะครับก็ไม่ได้ขี้เหร่กว่าทางคูเรียครับจริงๆก็ถ้านับเรื่องประสบการณ์หรือว่าเรื่องการลงเล่นอย่างทางเกโรเองครับก็เป็นตัวหลักนะครับของทีมชาติโปรตุเกสครับก็น่าสนใจมากรวมถึงทางโบนาโซซ่านะครับแบ็กจอมครอสที่รูปร่างดีนะครับถือว่า เป็นฟูลแบ็กที่สามารถครอสบอลนะครับแล้วก็มีจุดเด่นนะครับเรื่องการครอสบอลนะครับกิเมโดเองครับก็เป็นแบ็กซ้ายทีมชาติสเปนครับที่ฝีเท้ายอดเยี่ยมเช่นกันนะครับ สำหรับคนที่ผมแอบเชียร์มากที่สุดครับน่าจะเป็นทางราฟาเอลเกเรโรครับแม้ว่าอายุอานามครับจะ 28 ปีนะครับแต่ก็ มีสัญญาเหลือกับทางดอร์ทมุนด์แค่ปีเดียวนะครับ และเชื่อว่าครับถ้าซิตี้คว้าตัวทางเกเรโรเข้ามาครับนั่นก็เท่ากับว่าเจ้าตัวจะ กลับมาได้ลงเล่นร่วมกับเพื่อนเก่าอย่างทางเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับอาจจะได้ประสานงานกันอีกครั้งครับที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เป็นได้นะครับ โอเคครับนี่ก็คือทั้งหมดครับที่นำมาฝากเพื่อนกันในวันนี้ครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ผม DEER ETIHAD นะครับสวัสดีครับ Come on City!